กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story วันนี้ก็จะมาค่ำๆหน่อยเนาะ อยู่กับกลุ่ม biker อุทุมพรพิสัยครับไปเดี๋ยวให้น้องมาร์ค GR 200นำนะครับ ดู ZX10 ตัวนี้ เต้ออกมาใหม่นะครับน้องเต้กันนี้ไปแล้ว CBR 650ไป หอมก็น้ำมันเลย <laughs> ยกหล่อเสียว่ะ วันนี้จะมาคำๆหน่อยนะครับผมวันนี้มากี่ลำวันเนี้ย โอ้ชิวไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ระวังหน่อยนะครับสะพาน โอ้โหสุดเกิน แฟต เล่นยางเล่นยางอันนี้CBR 650ปี 2021นะครับเพิ่งออกมาได้กี่เดือนเองเนี่ยครับเนี่ย ท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่เลย ไม่ได้ขี่นานนะ โอ้ขี่อย่างนี้เราคิดถึงท่านเอ็มวะ เออ สุดจัด <coughs> จี้ตูดน้องมาร์กอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โหโคตรมันว่ะ ขี่กันเยอะๆเลยโคตรสนุก เส้นนี้มันไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่ครับ เป็นเส้นแบบ ตัดมาอำเภอราศีสไล จะเล่นหน้ายางอย่างเดียวเลย เดี๋ยวลองก่อน มาแล้ว CBR 500วาย ขี่กลางคืนเนี่ยมันจะแรงเยอะนี่แหละ <coughs> เราล้างรถมาใหม่อะกลับบ้านไปนี่แมงติดเยอะแน่นอนนะ โอ้โหทั้งฝุ่นทั้งแมง โอ้ยเดี๋ยวปลดปล่อยสิ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็ขี่รถมาส่งน้องกลับบ้าน น้องในกลุ่ม โอ้โหเต้ แซงแบบนิ่งๆเลยโอ้โห ขี่ตามหลังแล้วมันดินมันดีใจ ใช่พวกเราไหมวะเนี่ยทำไมขี่ช้าจังเลยวะ โอ้น่าจะใช่นะ โอ้น้องมาขี่เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ขี่สนุกดีว่ะ มืดแล้วตอนนี้ก็ทุ่มแล้วนะครับ หล่อเกิน โอ้ที่มาผมว่าตัวจะขี่สุดจริงๆ โอ้ยเมื่อไหร่จะมี โอกาสได้ขี่ตัวไปกับเขาสักทีวะ ไปแล้วครับ CBR 500โอ้ย นี่ไงน้องมาร์ค เขาทิ้งไปหมดเลยละ โอ้ย คลิปนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะ <laughs> รถคันนี้ไม่มีไฟเลย คุยโทรศัพท์ ฝนจะตกแล้วด้วย นี่ CBR 500น้องตัวนี้ แค่นี้ก็มีกลิ่นอายการออกทริปแล้วแหละขี่เป็นกลุ่ม ประมาณ20กว่ากิโลนะครับผม20-30 โล รถไข่ว่าไฟสีฟ้าเนี่ย โอเค คลิปนี้ผมก็จะส่งน้องๆของกลุ่มอุ่นพร ตรงแยกหัวช้างนี่ครับเพราะว่าเราจะแยกกลับบ้านเราแล้วกับน้องมาครับ โอเค See you again เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคเจอกันใหม่ครับ <laughs> เป็นไหนเนี่ย เป็นจังไหนเนี่ย ท่าน พ่อถึงบ้านป่ะล่ะ <laughs> ว่าอยู่เอาน้องมาหายไปไหนเนาะวะ อยากตะกี้ว่าท่านเดี๋ยว นี่ครับ GR200R เอาคลิปผมตัวพันตัว650โอเคไงคลิปนี้ผมก็ฝากลาเพียงเท่านี้ครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปน้องโอเคคลิปนี้ผมลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ